ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี ตอนที่ 42 นะครับ วันนี้กลับมาสู่โหมดการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เอามาให้ชมกันวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าของใหม่เลยล่ะครับ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เป็น SSD จาก OCZ นะครับ ในรุ่น Vector นะครับ ไม่ใช่ Vertex นะ Vector เป็นซีรีส์ใหม่ของเขาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรีวิวหรือ Unbox หรืออะไรทำอะไรกับมันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ User เต้ย BB นะครับ ที่ส่ง SSD ตัวนี้มาให้ผม test ถึงที่ปลาสวรรค์ทีวีตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ผ่านทางรายการนี่เลย ต่อมาเรามา unbox เจ้าตัวนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะ unbox ดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็จะมีนะครับ ตัว SSD อยู่นะครับ Vector ตรงนี้นะครับ ใครที่เคยใช้พวก Vertex 4 นะครับ ก็จะคุ้นๆกันอยู่นะครับ Indelix Infuse ก็คือใช้ชิปควบคุม SSD ของ Indelix นะครับ ซึ่งตอนนี้ OCZ เขาซื้อมาทำของเขาแล้วด้วยนะครับ มาดูข้างล่างกันนะครับ 128 กิกนะครับ รุ่นนี้ผมเอามารีวิว ตรงนี้ SATA 3 6 Gigabit นะครับ ก็คือเป็น SATA 3 ความเร็ว 6 Gigabit per second นะครับ เป็น SATA ที่เร็วที่สุดของตอนนี้แล้วนะครับ Trim Support นะครับ เป็นฟังก์ชันของ Windows MLC Flash Memory นะครับ ก็คือเป็นชิป ตัวเก็บความจำนะ เรียกภาษาบ้านๆ ชนิด MLC นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ search Google นะครับ Indelix Infuse อันที่พูดไปแล้วนะครับ3.5 SSD adapter for desktop นะครับ เป็นถาดแปลงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาไว้ใส่เครื่อง desktop Arconix True Image HD Software นะครับ เป็นซอฟต์แวร์การโคลนฮาร์ดดิสก์มา SSD หรือจะโคลน SSD เป็น SSD ก็ไม่แล้วแต่นะครับ <laughs> ตรงนี้ด้านข้าง OCZ Vector OCZ ocz.com นะครับ อันนี้เป็นเว็บเขานะ เข้าไปดูได้ Vector นะครับ OCZ OCZ ocz.com นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น Vector ตรงนี้นะครับ 2.5 นิ้ว อะไร 2.5 solid state drive นะครับ Indelix แล้วก็สรรพคุณอะไรต่างๆ นานาของเขา และที่ผมปิดอยู่ก็คือ serial number นะครับ ซึ่งไม่ต้องดูไปหรอก ข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ OCZ พร้อมกับมาตรฐานอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ต่อมาเรามา unbox กันเลยนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมา แพ็กเกจก็จะสไตล์คล้ายๆกับ Vertex 3 Vertex 4 อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อ่านกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีแผ่นแนบอะไรเอ่ยนะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ตัว Arconic ที่ผมพูดไปหน้ากล่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ Arconic to Image HD Software นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ให้ไปโหลดจากเว็บ OCZ นะครับ แล้วก็เอาคีย์ตรงนี้ใส่ลงไป ซึ่งผมไม่ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็ขอไม่พูดต่อแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ไปโหลดแล้วก็ลองเล่นดูสำหรับใครที่ซื้อ SSD มานะครับ คู่มือก็ไม่มีอะไร มีสติกเกอร์นะครับ I love my OCZ SSD หรือ I OCZ love my SSD ก็จะอ่านยังไงก็แล้วแต่ แต่แปลเป็นความหมายก็คือกูรัก SSD นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบเก่าที่แถมใน Vertex 4 นะครับ หรือ Vertex T Vertex อะไรเก่าๆ แถมแทบทุกรุ่นอ่ะอันเนี้ยนะ มันแปลว่า ฮาร์ดดิสก์ไม่ใช่ดิ solid state เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์นะ อะไรแบบนี้ ก็เดาว่ามันเป็นการเสียดสีผู้ใช้ฮาร์ดดิสก์บางคนเขาเลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้แทนนะครับ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับ โอเค ต่อมามาดูที่น็อตกันครับ พูดเหมือนกับมาดู SSD เนาะ <laughs> น็อตตัวนี้นะครับก็ใช้ยึดกับ SSD เข้าเคส SSD เข้าถาดแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นตัวถาดแปลงที่ผมพูดไว้หน้ากล่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอไม่แกะ ผมขอใช้ตัวที่เป็น Vertex 4 ของผมนะครับ ให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นถาดแปลงเป็นเหล็กครับ แล้วเราก็เอา SSD วางลงไป ในที่สุดเราก็ต้องไปดูที่ SSD <laughs> นะครับ กล่องตรงนี้ก็วางไว้นะครับ SSD วางลงไปแบบนี้ นี่ จริงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ใส่เข้ามาในเคสของเรานะครับ ถาดแปลงก็คือใช้น็อตตัวนี้ยึดได้เลยนะครับ โอเค ต่อมามาดูที่ตัว SSD กันนะครับ ให้อ่านไหม <laughs> บางคนเขาเผื่อเขาอยากอ่านนะครับ เพื่อ นี่ครับ ตัว SSD อย่างสวยนะครับ กล่องก็เอาไปวางไว้ที่อื่นก่อน ไม่ให้มันรกฉาก <laughs> นะครับ ฉากก็ยิ่งเล็กๆอยู่ ตรงนี้ครับ Vector 2.5 Solid State Drive OCZ Technology นะครับ Intelix เหมือนเดิม เนี่ยครับ รอบๆมันข้างหลังก็จะมี พวก detail ต่างๆของเขาอยู่นะครับ ว่าเป็นอะไร serial ก็เห็นไปแล้วนะ เราจะปิดตอนแรกทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นประกันของ OCZ นะครับ แกะก็คือประกันหมด อันนี้ก็เป็นประกันของ Memory Today นะครับ แกะก็คือประกันหมดเหมือนเดิม <laughs> เพื่ออะไรเนาะ แล้วทีนี้นะครับมาเทียบกับ Vertex ครับ เห็นมีคนเขาอยากรู้ตรงนี้นะครับว่า Vector มันบางกว่า Vertex ไหมนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่กล้องผมจะโฟกัสได้ Vector บางกว่า Vertex ครับ แต่ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ เทียบอย่างนี้จะเห็นมากกว่า นะครับ มันจะบางกว่า Vertex ซึ่งบอกแล้วทำรายการคนเดียวมันง่ายอย่างเงี้ยแหละครับ เห็นไหมครับ มันจะบางกว่า โอเคนะครับ แล้วน้ำหนัก2ตัวนี้นะครับ ถามว่าอะไรเบากว่าหนักกว่านะครับ ผมตอบได้ตรงนี้เลยว่า Vector หนักกว่าครับ เพราะว่า Vector ตัวนี้มันทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับ ส่วน Vertex นะครับ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ข้างบนเป็นพลาสติก ขอทำไม <laughs> ข้างล่างเป็นอลูมิเนียมหรือเหล็กนะครับ ตรงนี้ Vector ขอไม่เคาะแรงนะ เดี๋ยวพังไม่ใช่ของผม <laughs> โอเค ตรงนี้มาดูที่ตัว ssd ต่อครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับ โฟกัสหน่อยถามว่าบางแล้วมันได้อะไรใช่ไหมครับ บางคน เอาไปใส่ Ultrabook หรือใส่อะไรพวกเนี้ย มันใส่ไม่ลงครับ ถ้าเป็นตัวหนาแบบ Vertex เนี่ยนะ แต่ตัวเนี้ยใส่ลงครับ แต่โน้ตบุ๊กเป็น mSATA ก็ใส่ไม่ลงนะ เพราะอันนี้เป็น SATA โอเค ได้ดูกันตรงนี้เรียบร้อยแล้ว กลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูผล test SSD ตัวนี้กันครับ พร้อมกับนะครับ การเปิดโปรแกรม แล้วก็การ boot Windows นะครับ ดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ ไปเริ่มด้วยการ boot Windows กันก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ต่อมานะครับก็เป็นการเรียกใช้โปรแกรมหลักๆนะครับ พวกMicrosoft Office Word Excel PowerPoint แล้วก็พวก Adobe ครับ Photoshop Premiere Pro อะไรแบบนี้ไปดูกันเลย เอาละครับ ได้ดูการ Start Up Windows ไปแล้วนะครับ แล้วก็การเปิดโปรแกรมพื้นฐานพวก Office กับ Photoshop อะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูผล test ตามโปรแกรมต่างๆกันครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ สรุปกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือมันเหมาะกับใครนะครับ SSD Vector ตัวนี้นะครับมันเหมาะกับผู้ที่แบบต้องการความแรงนะครับ ประกอบคอมมาใหม่ AMD FX 8 Core หรือ Core i7 อย่างนี้นะครับ แล้วต้องการความแรงแบบสุดๆนะครับ ก็ใส่ SSD ไปตัวหนึ่งรับรองแรงนะครับ หรือคนที่ทำงานแบบพวกตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้นะครับ ที่ต้องใช้พวกโปรแกรม ที่หนักเครื่องเยอะๆนะครับ ก็เหมาะนะครับ SSD หรือใครที่แบบอยากลองเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็จัดได้ครับ SSD และต่อมาผมเชื่อว่าต้องมีคนถามแน่นอนว่าอัพจากนู่นคุ้มไหมอัพจากนี่คุ้มไหมนะครับ อย่างแรกเลยคืออัพจากฮาร์ดดิสก์นะครับมา vector ถ้าเครื่องคุณยังแรงอยู่นะครับ แบบพวกแนะนำก็สัก i5 ได้อย่างต่ำหรือ AMD สัก4 core นะครับ อัพมานะครับ ไม่เสียหายแรงด้วยนะครับ หรือจะประกอบเครื่องใหม่ก็ใส่ SSD ก็ได้ครับ และต่อมาถามว่าอัพจาก SSD รุ่นเก่าๆ อย่างเช่น Vertex 2 Corsair Force ตัวเก่าๆ อย่างเงี้ยมา Vector ดีไหมนะครับ ส่วนตัวจากที่ผมลองเล่นดูนะครับ ที่ผมใช้ Vertex 4 อยู่เนี่ย ก็เห็นได้นะว่ามันเร็วกว่า Vertex 4 อีกนิดนึงนะครับ อัพรุ่นเก่าๆมาตัว Vector ก็คุ้มอยู่ครับ แต่ถ้าถามว่าคุ้มมากเท่าจากฮาร์ดดิสก์มา SSD ไหมก็ไม่คุ้มเท่านะครับ สุดท้ายเลยคืออัพจาก Vertex 3 Vertex 4 หรือ Vertex 3 Vertex 4 นั่นนะอัพมาเป็น Vector ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวไม่อิงผล test ไม่อิงอย่างอื่น ไม่คุ้มครับ เพราะว่า Vertex 3 Vertex 4 มันยังแรงอยู่นะครับ งานปัจจุบันงานตัดต่องานอะไรมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ และสุดท้ายจริงๆ มีคนเขาถามเข้ามาครับ ความร้อน เพราะว่าคนที่เขาถามเข้ามาเขาใช้ Origi 4 อยู่นะครับ ไอตัวสีเขียวๆอะนะของ OCZ มันร้อนจริงๆ Vertex 4 มันก็ร้อนนะครับ Vector ร้อนไหม ไม่ร้อนครับ อุณหภูมิอ่ะการทำงานมีแต่ไม่ร้อนเท่า Vertex 4 นะครับ และสำหรับวันนี้ช่วงสรุปก็นานหน่อยนะ เกือบ 2 นาทีนะครับ สุดท้ายนี้ปลาสวรรค์ทีวีก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับ อย่างที่ทุกตอนเคยพูดมานะครับ ก็คือติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ facebook.com/redfishheaven นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวีสวัสดีครับ